สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพิเศษนะครับ คนรักพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ EP พิเศษครั้งที่ 380 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับ วันนี้ผมแบ่งปันองค์ละ 350 บาทนะครับ 3 องค์ 1,000 บาทนะครับ EP นี้นะครับนะ 350 บาท 3 องค์ 1,000 บาทนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆทั้งนั้นเลยพี่ๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ 3 องค์ 1,000 นะครับ ปิดตามเบอร์เลยนะพี่นะ ปิดตามเบอร์เลยนะครับ องค์นี้เบอร์1นะครับ นี่เบอร์1นะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับนะ นี่เบอร์1นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่องค์นี้องค์ที่1นะครับ เบอร์1นะครับ นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ วันนี้พิเศษ2ชั้นเลยพี่ๆครับ นะ พิเศษ2ชั้นเลยนะครับ มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ องค์นี้นะฮะ มีรอยหนอนด้นด้วยครับ เบอร์แรกครับพี่นะครับ เบอร์1นะครับ องค์นี้ครับพี่ นี่ครับ เบอร์1นะครับ องค์ละ350นะครับ 3 องค์ 1,000 บาท รวมส่งแล้วนะ ส่งฟรีนะพี่นะ อันนี้เบอร์2ครับ อันนี้เบอร์2นะครับ นี่ครับ อันนี้เบอร์2นะครับ นี่นะครับ เบอร์2นะครับ นี่ครับ อันนี้เบอร์2นะครับ นี่ครับ องค์นี้เบอร์2นะครับ ต่อมาองค์นี้ครับ เบอร์3นะครับ นี่ครับ องค์นี้เบอร์3นะครับ นี่ครับ องค์นี้เก่าๆเลยพี่ๆครับนี่นะครับ ดูครับ นี่ครับ องค์นี้เบอร์3นะครับนี่เห็นไหมเม็ดมวลสารมีนะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้เบอร์3นะครับ พิเศษนะพี่นะวันนี้ครับ3องค์ 1,000 บาทนะครับ นะครับ EP 380นะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับ นี่ครับองค์ที่4นะครับ นี่ครับโหพี่ดูเลยเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับพี่ดูครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่5นะครับ นี่ครับมวลสารเต็มๆเลยพี่ๆครับดูครับเม็ดปูนเปลือกหอยดูครับมวลสาร โอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์ที่5นะครับ ต่อมาเบอร์ที่6นะครับ นี่นะครับเบอร์ที่6นะครับ นี่ครับสวยๆดูครับมวลสารนะครับพี่ นี่นะครับองค์ที่6นะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ๆครับเก่าๆบ้านๆเลยครับดูมวลสารครับเนี่ย ดูครับ นี่ครับเบอร์6นะครับต่อมาเบอร์7นะครับ นี่นะครับเบอร์7นะครับ โอ้โหพี่ดูครับนี่ สวยๆเก่าๆเลยครับเบอร์7นะครับองค์นี้นะครับ นี่มวลสารครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์7นะครับ ต่อมาเบอร์8นะครับ เป็นพิมพ์2หน้านะครับเบอร์8นะครับ นี่ครับ เบอร์8นะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์9ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์9ครับ นี่ครับ นี่เบอร์9ครับ นี่ครับเบอร์9นะครับ3องค์ 1,000นะครับพี่3องค์ 1,000นะครับเลือกได้เลยครับพี่ นะครับต่อมาเบอร์10ครับนี่เบอร์10ครับ นี่ครับดูครับเก่าทุกองค์ครับพี่ครับการันตีให้เลยครับว่าเก่าทุกองค์ครับพี่ดูครับบ้านๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ดูครับซุ้มนี่ยุบหดตัวเลยครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับเนี่ยโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่หลังกาบหมากเลยนะพี่นะ นี่ครับเบอร์10นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับต่อมาเบอร์11ครับ นี่ครับเบอร์11ครับ เป็นพิมพ์พุทธกวักครับพี่ เป็นพิมพ์พุทธกวักครับ เบอร์11นะครับองค์นี้เบอร์11นะครับ เป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่า สมเด็จโตวัดระฆัง2411นะครับเห็นไหมสมเด็จโต วัดระฆัง2411นะครับ เป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับพี่ เบอร์11นะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับ นี่เป็นสมเด็จโตครับพี่ถูกพิมพ์ด้วยนะครับเนี่ยนะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยครับ นี่ครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะครับ นี่ครับ เก่าเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเบอร์12นะครับต่อมาเบอร์13นะครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ นี่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยครับ ต่อมาเบอร์14ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้เหมือนมีการเซาะพิมพ์มาด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเซาะพิมพ์นะครับ นี่ครับโอ้โหแต่เนื้อหาจัดจ้านเลยครับ แต่เนื้อหาจัดจ้านเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่เนื้อหาจัดจ้านเลยครับ นี่ครับเบอร์14ครับ ต่อมาเบอร์15ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์15ครับ นี่ครับเบอร์15นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับต่อมาเบอร์16ครับ นี่ครับเบอร์16ครับ เก่าๆเลยนะพี่นะเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดมวลสารนะครับซุ้มนี่ยุบหดตัวเป็นเกลียวเลยครับเนี่ยเส้นขอบบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยพี่เห็นไหม นี่เส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับเห็นไหม สวยๆเลยครับนี่ นะหลังกาบหมากนะครับนี่แล้วก็เป็นหลังกาบหมากสังขยาด้วยนะครับเห็นไหม นี่เบอร์16นะครับต่อมาเบอร์17นะครับ นี่ พิมพ์เส้นได้นะครับเบอร์17นะครับ นี่ครับพิมพ์เส้นได้เบอร์17นะครับ นี่ครับ ยอดเลยครับดูครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับเนี่ย เบอร์17นะครับ ต่อมาเบอร์18นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับบางขุนพรหมนะครับ นี่พิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหมนะครับเส้นนี่เต็มเลยครับเห็นไหม เส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหมครับเบอร์18ครับ ต่อมาเบอร์19ครับนี่ครับ นี่ครับเบอร์19นะครับมวลสารเต็มเลยนะครับเนี่ย มวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับเบอร์19นะครับ ต่อมาเบอร์20นะครับเบอร์20นะครับ3องค์ 1,000นะครับพี่เลือกได้เลยนะครับพี่ นะครับ FC ทุกท่านนะเลือกได้เลยนะครับพี่วันนี้ครับ เป็น EP 380ครับพี่นะเดี๋ยวเรามาจัดรายการกันใหม่นะพี่เนาะ5 EP จัด1ทีนะครับนะคือว่าจะมี EP ที่108EP ที่380 385 390 395 400แบบนี้นะครับนะจะจัดให้รายการพิเศษนะครับ3องค์ 1,000นะครับนี่นะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้นะครับเบอร์20ครับพี่ นะครับ พระสวยเหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวครับว่าผมจะเอาพระไม่ดีไม่สวยมาแบ่งปันในราคาถูกๆนะพี่นะ มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับพี่นะ ต่อมาเบอร์ที่21นะครับ นี่เห็นไหมครับดูมวลสารนะครับเห็นไหมเนื้อนี่เป็นเนื้อกายศาสตร์เลยนะครับ ลงรักเก่ามาเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารครับ นี่ครับเบอร์21ครับ ต่อมาเบอร์22ครับพี่ นี่ครับมวลสารเต็มเลยพี่ดูครับ นี่มวลสารเต็มเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ มวลสารเต็มเลยพี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย มวลสารเต็มเลยนะพี่นะ นี่ครับเบอร์22นะครับ ต่อมาเบอร์23นะครับนี่นะครับ นี่ครับองค์ที่23นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์23นะครับ ต่อมาเบอร์24นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับเนื้อเน่าๆเก่าๆเลยครับ เบอร์24ครับพี่ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับ นี่ครับ หลังสวยๆเลยนะครับนี่หลังสวยๆเลยนี่รอยยืดๆแบบนี้ครับ สวยเลยครับ ต่อมาเบอร์25ครับ นะครับเบอร์25พี่ดูมวลสารพวกว่านพวกนี้ครับพี่ นี่ ว่านมวลสารพวกนี้ครับนี่นะครับ พระแก่น้ำมันตังอิ้วด้วยครับเนี่ย นี่ครับ ต่อมาเบอร์26นะครับ นี่ครับเบอร์26นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์26นะครับ ต่อมาเบอร์27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับ เป็นวัดเกต7ชั้นนะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ เกรด7ชั้นครับเบอร์27ครับต่อมาเบอร์28ครับ นี่ครับเบอร์28นะครับ นี่คราบแป้งคราบฝุ่นเลยเดิมๆเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับ เนื้อแตกลายงานะครับ นะครับ นี่ครับ เบอร์ที่28นะครับต่อมาเบอร์ที่29นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมครับตื้นๆหน่อยครับตรงนี้ตื้นๆนะครับนะแต่เนื้อแกร่งดีครับเลยพี่ นะครับแต่เนื้อแกร่งดีครับเนี่ย นะครับเบอร์29นะครับเนื้อแกร่งเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์30ครับ นี่ครับเบอร์30ครับ นี่ครับเบอร์30ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แตกลายงาครับพี่นะ นี่ครับ เบอร์30นะครับ ต่อมาเบอร์31นะครับ นี่ครับ เบอร์31องค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์31นะครับ นี่ครับ เบอร์31นะครับ ต่อมาเบอร์32นะครับ นี่ครับ เหมือนเขาเซาะพิมพ์นะครับเห็นไหม นะครับ แต่เนื้อเก่ามากครับการันตีครับพี่ ครับเนื้อเก่ามากครับพี่แบบนี้ครับ นี่ครับเบอร์32นะครับ ต่อมาเบอร์33นะครับ นี่ครับเบอร์33นะครับ นี่ครับ เบอร์33นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์34นะครับ นี่ครับเบอร์34นะครับองค์นี้นะครับ เก่าเลยนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหเก่าเลยนะเนี่ยพี่ เนื้อเน่าๆเลยครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์35ครับ นี่ครับเบอร์35ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นหลังอักษรจีนครับพี่เป็นหลังอักษรจีนครับ ต่อมาเบอร์36ครับองค์สุดท้ายนะครับ เนื้อเน่าๆเลยครับ คราบฝุ่นคราบไข่เดิมๆเลยครับเห็นไหม เนี่ยเดิมๆพระบ้านๆเลยนะครับพระบ้านๆเลยครับพี่ เนื้อเน่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์36นะครับ บูชาองค์ละ350 บาทนะครับพี่วันนี้นะครับ EP 380นะพี่นะ บูชาองค์ละ350 บาท3องค์ 1,000 บาทนะครับรวมส่งฟรีนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0969026829 นะครับ 0969026829 นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ